ทุ่งยาบาเล่ ทุ่งยาบาเล่ ทุ่งยาบาเล่
อ้าว สวัสดีจ้าเจ๊ วันก่อนที่จะมาขอติดต่อขอห้องเช่าอะเจ๊จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้สิจ๊ะทำไมจะจำไม่ได้จำได้สิ
สีลุงหวัดดีเจ๊เร็วๆเข้าลูก
กราบสวัสดีครับ คุณเจหวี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 
พออยู่เล่นได้แล้วสีลุง
นี่ลูกป้าสติไม่ดีใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
สีลุงเป็นเด็กดีจ้าเจ๊ ไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครจ้ะ
หลานฉันก็อยู่ข้างๆห้องไม่รู้จะไปทำร้ายเขาหรือเปล่า
ถึงสีลุงสติไม่ดีแต่ไม่เคยคิดทำร้ายใครนะจ๊ะ
วันก่อนเนี่ยมาติดต่อขอเช่าห้องก็ไม่บอกเลยนะว่าลูกสติไม่ดี
ฉันไว้นะจ๊ะเจ๊ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้ห้อง ฉันคงไม่มีที่ซุกหัวนอนกันจ้ะ
เออ อ่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ
ดูกันแล้วกันอย่าให้ไปทำร้ายใครเขาเข้า
จ้ะ
อ่ะฉันเวทนา
สีลุงขอบคุณเจ๊เร็วๆเข้าสิลูก
ขอบคุณครับเจ๊หวีหวีหวี
พอลูกพอฉันลาก่อนนะจ๊ะ
ใจ จ้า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 
ไปลูกไป เข้ามาลูก สีลุงเดี๋ยวแม่ออกไปซื้อข้าวมาให้หนูกินนะลูก เออ แม่ไม่อยู่นะซ้อมเรื่องชนะทิศไปก่อนกันแล้วกันนะลูก เพราะว่าอาทิตย์หน้ามีงานใหญ่ เจ้าภาพก็จะได้ค่าขนมหนูเยอะๆไงสีลุง
จะแม่
เออสีลุงอย่าออกไปไหนนะลูก เดี๋ยวแม่ออกไปแม่จะรีบเข้ามา
ทุ่งยาบาเล่ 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 เจ็บใจคนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปล ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกู
เฮ้ยเบา หน่อยคนจะหลับจะนอนเว้ย
ทุ่งยาบาเล่ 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 ไม่มี แต่เงา ข้าเศร้าอะไรหัวใจแทบขาด อนาถใจ ไม่คลาย เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปล ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่านามชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ
ใครกล้าทำร้ายเจเด็ด
เฮ้ย เอ็งชื่ออะไรวะ แต่งตัวนี้จะไปไหน
ชื่อจะเด็ดจะไปเผาเมืองแปร ชื่อสีรุ้งครับก็ไม่ถามว่าในชีวิตจริงหรือในละคร คุณไม่มีเหตุผลคำพูดคุณจะถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาลคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
อย่ายอดอย่ายอดอย่าไปถือสามันเลย มันเพิ่งมาอยู่ใหม่
อย่าเสียงดังนะเว้ย ถ้าเสียงดังอีกคราวหน้าจับเข้าขังแน่ เจหวีเจหวี ฝากลูกด้วยนะ ผมจะไปเข้าเวร
รู้แล้วรู้แล้ว
ร้องทำไมอะไรกันวะแม่หนูเกลียดสิ่งนี้แม่หนูเกลียดสิ่งนี้
สีรุ้ง นอนเถอะลูก น้องคงหิวนมน่ะ เดี๋ยวก็เงียบเองนั่นแหละนอนซะ อะไรกันจ๊ะจ่ายอด
ทำไมไม่ขยะไปทิ้งถังโยนทิ้งข้างนอกทำไม
ฉันขอโทษจ้ะสีรุ้ง แม่บอกขยะไปทิ้งถังแล้วทำไมเอาขยะไปโยนทิ้งนอกหน้าต่างอย่างนั้นล่ะ
ที่ห้องจ่ายอดอะยังโยนบุหรี่เยอะแยะไปหมดไม่เห็นเป็นไรเลย
มึงพูดนี้มึงอยากมีเรื่องใช่ไหมมึงอยากมีเรื่องใช่ไหม
อะไรกันอะไรกันจ่ายอด
เดี๋ยวกัน จ่ายอดฉัน
จ่ายอดพี่วันมีอะไรกันเหรอจ๊ะ
อ๋อสีรุ้งเอาขยะไปทิ้งไว้หลังห้องแต่ไม่เป็นไรนะเจ๊เดี๋ยวฉันจะเก็บให้จ้ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะเรามีอะไรเราไปนั่งคุยกันดีกว่าไปจ่ายอดไปใจเย็น
ขอบคุณค่ะเจ๊
จ้าจ้าเรามานั่งคุยกันก่อน อะไรกันหรือจ่ายอดป้าวันมีอะไรกันเหรอ
อ๋อสีรุ้งนะสิเอาขยะไปทิ้งหลังห้องจ้ะเจ๊แต่เดี๋ยวฉันจะไปเก็บให้
เอาอย่างนี้ดีไหมป้าวัน ป้าย้ายออกฉันจะคืนเงินค่าเช่าให้ป้าทั้งหมด หลานฉันมันก็นอนไม่เป็นเวลาวันไหนถ้าจ่ายอดไปเข้าเวรฉันก็ต้องมาคอยดูแลหลาน ฉันเนี่ยนะเกรงใจเวลาหลานฉันร้องฉันก็เกรงใจป้าวันไอ้น้องสาวฉันมันก็ไม่ดีไปมีผู้ชายใหม่ฉันน่ะสงสารจ่ายอดต้องคอยดูแลเลี้ยงลูกคนเดียวนึกว่าเห็นใจกันนะ
จ้ะเจ๊ แต่ฉันขอย้ายออกตอนสิ้นเดือนได้ไหม เพราะว่าฉันต้องไปตระเวนหาที่อยู่ใหม่แล้วจ้ะ
จ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหานะ
นมหมดแล้ว นอนก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อไปเอานมที่ห้องเจหวีก่อนนะลูก
สีรุ้งไปเถอะลูก ไปลาเจหวีซะเดี๋ยวจะได้ไปกันนะลูกเร็ว ไป
แม่หนูลืมถุงลูกอม
อ่ะอย่าช้านะลูก รีบตามแม่มานะเดี๋ยวแม่ไปรอบ้านเจ๊หวีนะลูก สีลุง สีลุง สีลุงออกมาลูก สีลุงสีลุงทำอะไรนะลูก สีลุง สีลุ
ลูกสีลุงออกมาลูกอย่าไปทำอะไรกันนะ
มันเรื่องอะไรกัน มันเรื่องอะไรกัน
สีลุงอะสิ
ทำไม
ถือดาบเข้าไปในห้องของจ่ายอดนะจ๊ะ
ไอ้สีลุงไอ้สีลุงออกมาไอ้สีลุงมึงออกมา
สีลุง
ไอ้สีลุง
สีลุง
เดี๋ยวไอ้สีลุงมึงทำอะไรลูกกูนะ
อย่าทำลูกฉันนะสีลุง
ไอ้สีลุง
ออกมาลูก
มึงวางมีดลง กูบอกให้วางมีดลงมึงไม่วางใช่ไหมจะวางไม่วาง ไม่วางกูยิงนะกูบอกให้มึงวางมีดมึงจะวางไม่วางไม่วางกูยิงนะ จะวางไม่วางไม่วางใช่ไหมไม่วางกูยิง
อย่า
กูบอกให้วาง
จ่ายอดอย่าทำลูกฉัน
ไม่วางใช่ไหม
จ่ายอด
เฮ้ย เฮ้ย อยู่กับป้านะลูก ลูกยังไม่ตายดีกว่าไอ้ลูก ไอ้สีลุง ไอ้สีลุง เฮ้ยใครอยู่ข้างนอกเลยรถพยาบาลทีเลยไอ้สีลุง ไอ้สีลุง ไอ้สีลุงเฮ้ย ไอ้สีลุงมึงไม่ตายแล้ว
ทุ่งยาบาเล่ทุ่งยาบาเล่ ทุ่งยาบาเล่ทุ่งยาบาเล่ ไม่มี แต่เงา ข้าเศร้าอะไรหัวใจแทบขาด อนาถใจ ไม่คลาย เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปล ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชาย ว่านางชื่อกู